สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยแม่ หายหน้าหายตาไปหลาย สัปดาห์นะไม่เจอกันหลายงวดตั้งแต่ 16 กันยามานะ กันยาตุลาตุลาพฤศจิกาธันวาแม่3 เดือนเลย ป่วยไม่ค่อยสบายนะเป็นโรค เขาเรียกว่าโรคอะไรโรคหลงลืม จำอะไรไม่ได้นึกอะไรไม่ออกลืมไปหมดนะก็เลยไม่ได้ลงคลิป ให้ FC แฟนช่องดู อาศัยการพักผ่อนนะ ช่วงนี้ก็ ดีขึ้นนะพอคุยกันได้ก็เลยมาอัปเดตคลิปให้ชมนะ ไม่ทราบว่า FC แฟนช่องจะเห็นทางช่องหรือเปล่านะครับผม ลงไปให้คลิปหนึ่งแล้วนะเลขวิ่ง2ตัวมาตัวนะงวดที่แล้ว9กับ4มาตัวเข้าที่9งวดนี้7กับ2มาตัว บางคนก็ว่า7มานะ7แรงนะหลายสำนักเชียร์ที่เลข7นะ7แรงนะ2แรงไหม2ก็แรงแต่ว่า ไม่เท่าไหร่นะ ถ้า7แรง7ไหนมานะปู่เยี่ยมไปจับโดนมี37กับ97นี่แรง แต่07กับ17ก็มีเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันจะมาแรงที่ตัวไหน17 71ได้นะ70แต่0 07ได้แต่70ไม่ได้นะ แล้วก็97นี่แล้วก็37 87กลุ่มนี้แหละนะกลุ่ม7หรือจะไป77นะฮะไม่แน่เหมือนกันนะ อ้าวเรามาดูเลข วางเลข4ตัวนะเลข เขาเรียกว่าเลขตารางนะ ตารางนี่แหละวางเลข4ตัวเข้านะ งวดที่แล้วก็เข้าทั้ง3ตัวเลย8 9 5งวดนี้ขอ2ตัวก็พอนะไม่ต้องถึง3หรอก แต่ FC ตาถึงก็ลองดูนะไม่เสียเวลานะ เรามาชมกันเลยนะครับผม ไม่ทราบว่า FC มองเห็นกันหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวหนังสือมันก็เล็กเดี๋ยวผมจะขยายให้นะครับผม ขยายไปสักหน่อยนี่ ถ้าขยายไปก็ กว้างขึ้นอีก ยกขึ้นสักหน่อย2 มกราคม 2569นะเลขตาราง4ตัวมาตัวนะ4 6 1 2 5 2กับ22เอาหลักหน่วยทำนะแต่ยังไม่บอกว่าทำแบบไหนหลักหน่วยตรงนี้นะ ตรงนี้ก็หลักหน่วยทำ งวดนี้มันมาตัวไหน เอางวดที่แล้วทวนให้ดูก่อนนะ252มาที่ตัวนี้นะ2 3 4 ตัววิ่งมันเขียนไว้ให้ชมตรงนี้นะ4 กับ 9นะเอาวิ่งไว้ก่อนนะ วิ่ง4 กับ 9หมดที่แล้วนะ วิ่ง4กับวิ่ง9สำหรับเลขตารางเรามาดูนะ ใช้หลักหน่วยทำนะ2บวกกับ6นะฟังเอาด้วยนะ ดูไปด้วย2บวก6เป็น8นะ8 9มาตัวนะ8 9มาตัว ตัวชนมาแล้ววิ่ง4 กับ 9นะเห็นไหม9มันมาจริงๆนะอ้าวต่อไป4 5นะ ตัวที่2นะ ตัววิ่งก็มาติดเหมือนกัน4อ้าวน่าเห็นไหมเห็นไหม4 กับ 9เราก็มาจับเอาตัวนี้แหละเป็นพระเอกของเราคือ9นะ แล้วก็4จับใส่กันดูนะ ผลปรากฏว่ามันออก3ตัวมาเลยนะ8 9 5นี่มาตรงนี้8มาตรงหา9 9วิ่งไปหา5นะฮะ8 9 5นะฮะ ถ้าจับ3ตัวอีกหนึ่งก็จับ8 9 4 8 9 5ถูก นี่นะงวดก่อนนะงวดนี้จะมาอะไรนะ เรามาดูเลขวิ่งกันก่อนนะเลขวิ่งประจำงวดนี้วิ่งที่ตัวไหน เขียนลงมาตรงนี้แหละนะฮะ5 6 7วิ่งที่เลข7นะ กับ2เรามาดูเลข ตารางกัน4ตัวจะมีตัวไหนนะ จะมาตัวไหน4กับ2จะมาตัวไหน7กับ2จะมาตัวไหนนะ5บวก6เป็น11 1 2 1บวก6เป็น7 7 8 เราได้เลข4ตัวแล้วนะ1 2 7 8ถ้าจับกันนะ7มีชนไหมมีนะอ้าว7มาแล้วชนตัวหนึ่ง2ก็มี7ก็มีนะ จับแบบไหนดี ถ้าจับทางนี้นะ FC ช่วยจับนะ17 27 18 28 4ตัวแล้วนะ เอาถ้าสมมติว่า17มีนะ18ไม่เข้าเลขวิ่งนะ17มี27มี18ไม่เข้าเลขวิ่ง28เข้าเลขวิ่งได้นะ18ไม่มีติดวิ่งนะ ตัวนี้ตัดไว้ก่อนนะ เรามาดู ถ้านอกจากนี้ไม่มาอย่างนี้นะจะมาตัวไหน ถ้าไม่มาตัวนี้นะ ไปที่34นะ เราไปจับใส่เลขวิ่งเรานะ32นี่32ติดเลขวิ่งนะ37 42 47 2มีนะ อ้าวถ้าไม่พลาดแถวนี้นะเอาอีกขออีกสักแถวนะ ไปดี9 9 7ทันทีนะ97กับ92 17มีแล้ว27มีนะ28มี32 37 42 47 97 92สรุปแล้วได้กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9อ้าว ได้9ตัวนะ FC ชอบตัวไหนนะ ก็ลองคัดเลือกดูนะ แต่ละบรรทัด บรรทัดนี้28นะ มาเด่น บรรทัดนี้37มาเด่น บรรทัดนี้97มาเด่น อยู่ในชุด3หางนะ แต่ชุดนี้ถือเป็นชุดเด่นก็แล้วกันนะ ชุดต่อมาเนี่ยเป็นชุดรองนะ เด่นไว้1ตัวรองไว้2ตัว28 37 97คนงบน้อยก็ดูในกลุ่มนี้นะ สำหรับงบมากก็ ไม่ว่ากันกันไว้ก่อน อ่ะหมดเวลาพอดีนะครับผมอำลาพาจาก บรรยากาศตอนเย็นๆฝูงวัวก็เล็มหญ้าแถวๆนี้แหละนะฮะ หญ้าสั้นๆนี่ชอบกันจ้องนะฮะ ทางโน้นก็เป็นป่าไม้ แดดร่ำไรตอนเย็นๆนะอ่ะอำลาพาจากนะครับผมหมดเวลาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว